จบข่าวแล้วติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงและละครรังรักพรางใจกันต่อนะครับ
สุพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ อัตตานุรักขีภวมาอทัยหิ ผู้ตามรักษาตนจะไม่เดือดร้อน
ภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปชมความงดงามของพระไดบุสึหรือว่าหลวงพ่อโตแห่งวัดพระธาตุดอยพระฌานที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับโดดเด่นอยู่บนยอดเขาสูงราวกับอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเลยครับ
นักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปสถานที่แห่งนี้นะคะ นอกจากจะได้ขอพรแล้วยังได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นและทะเลหมอกยามเช้าด้วยลากันด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ